เอาไผเปิดก่อนเลยเอา
เอากันเปิดก่อนเลย
ผมเปิดก่อน
ทุย
ดูทองออก
มีโล่เศษบ่มีโล่เศษบ่
แน่นอน
มา
อยากได้โล่เศษนะ
ไป ฮะ
มีโล่เศษบ่
โลเสร็จไหน
แบบไหน
เศษแบบเศษ
อ๋อเดี๋ยวไอ้มีให้กดอยู่คนละ10
โอ้โห
โล
เอาติ
ทำเลยละกัน เพื่อความเร็ว
ไอ้เฮ็ดทำไม
บู
ช่
<laughs> ช่องยืนมาใส่มา
วงหยุดมาแต่โอ้ตุก
What the freak และขั้นอัลติเมท
โลที่สอง
มึงเอากันมึงให้โทรศัพท์กูกดให้บ่เนี่ยไอ้เหี้ยดูโซ่แล้วแม่งเสียเวลาว่ะ
โอ้หาหมื่นเจมหาหมื่นเจม
ไม่เป็นไรครับ ดอง
เอาอันกด10เดียนี่มันต้องใช้จักเกม
มาเลยครับ ดาวตกสีทองมาเลยครับ
1,600
สีทอง
ไอเชี่ยม่วง ว่ากลับบ้านหานอนปะ
โอ้ เหลือจักเทื่อของกูแม่งบ่หนึ่ง
โอ้ยเหลืออีกหลายโอ้ยเลเซอร์ว่ะตั้งแต่กูเล่นมากูบ่เคยมีเลเซอร์เลยอยากจะบอก
ใช่เหรอมึงเพิ่งได้
แม่นจ้ะ
มาไผต่อไป
เล่น
บัดนั้นผมขอนะ
อ่ะ เบา
ฮะ
มาร์กเลยครับ
มึงเพลงได้ไหมบ่เห็นพุ่มมาเบิ่งเนี่ย
โลอันนี้น่าจะโลที่30
อะไร
โทษละโทษทำระเบิดได้ยังหน่อย
กูว่าโลที่30มาแท้ไอ้มากอะมือทองเนี่ย
เอาเบิ่งเนี่ย
สรุปแล้ว
มามือติดขี่
เอาต้องระเบิดจังได๋
หาม่วงโย
สีทองเนี่ยตากูบอดสี
เออ
หมดไปเนี่ย
เดี๋ยวเปิด
นี่ให้ดูกดให้ดูกดน้ำ
โดกดที่เฮ้ยฟาโวฟาโวดี
เฮ้ยดวงสู้
เฮ้ยฟาโว
ดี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 
เขา
ฟาโว
ดีอยู่
บอกคือหยัง
คัดได้ละ
เออป้าโบคือหยัง
กดแหมให้พุ่มเปิดเบิ่งพุ่มเปิดให้
หูมีขาดทองหนึ่ง
หอวันเดอร์วูแมน
ดูเบิ่งเนี่ย
บ่าวโดเฮ้ยบ่าวไทยก็ได้
ภูมิ
เปิดให้ไปดูเบิ่งเนี่ยไปดูยังอยู่เลยอยู่เห็น
อันนี้บ่มีการันตีเลยเนี่ยเชี่ย
อัน
คันถ้าเกิดว่าโดนคันถ้าเกิดว่า
ไอ้เอากันไม่กี่อันนี้เนี่ย
ฮะ
50,000 กว่า
50,000
50,000
50,000
50,000กว่า
เก็บยังไงวะแม่งรหัสกูไม่อยู่10 อัน
เฮ้ยโนเอลออกได้
เพราะกูตายต้นเกม
โนเอลเลย
ไป
มึงพี่โด
ดิวแลนไปสู้เด้อจับแลนสู้เลย
พี่โด เดี๋ยว
กูว่าได้เอากูว่าได้เอาเพราะว่ามันจังโลละ50
จับแลนสู้เอง
โลสิ
อันนี้ 50 1
60
อืม
2 3
กูยังบ่โกรธ
คือไงคือไง
1 2 3 4 นั่น4อันนี้รถที่50
นับกูทำไม
โอ้ย สู้
ไอ้เหี้ยค่อยดูนะมึงค่อยดูนะหอกเสียวลอยมา
ไอ้เหี้ยโคตรเกลือ
หอกเสียวลอยมา
มายังไง
โดอะไรเนี่ยโอ้
โคตรเกลือ ไอ้เหี้ยเราออกอาวุธนี่ด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยโบกิน
เฮ้ยโบเคนโบเคนโบเคน
โบเคียนอีกแล้วเอามาให้กูมา
โบเคนเอาเยอะโบเคน เอามา
ตันยัง
ตอนแจ้งบอกเห็น
บอตันตันที่สองอยู่
ไปเถอะเฮียกูหิวข้าวแล้ว
ว่าต้องแดกเขาภูมิ
กูดวงดีใช่ไหมเนี่ยกูได้โบเคนเนี่ย
เดี๋ยวกูขอเป็นคนปิด
มึงต้องพร้อมจำไว้ไอ้หอยหลอดออกกันจะกดให้เบิร์ดบ่หรือว่ากดจนได้
ตัวออกเอา มึงไม่ออก
ไม่ออกอีก
มา
60แล้ว
รับรองบ่รุดเลท
ทำไมดวง
60แล้วไอ้เหี้ยโคตร
บ่รุดเลท
ฮะ
ลึกอ่ะบอกเลยว่าโคตรลึก
กูลบแล้ว
มันเป็นยังไงอ่ะเบื้องเนี้ย
โนเอลออก ได้เยอะ
น้องเป็นเด็กน้อยต้องทำใจเพราะ
ไม่ต้องลบหรอก
ถ้าบักน็อตบ่ออก
ว่า
กูลบแล้วไหมกูลบเมื่อวานแล้ว
ขอต่อเด้อป้ายางกดไปนำมัน
อันยัง
ไม่อีกวะ
โอ้เลซี่มึงเก่าเจมเหรอกันใจหายปะ
ขอต่อบักน็อตเด้อ
ว่าเป็นหยัง เพราะว่าคิดแล้วว่าจากมือมันต้องมีเบิดตัวเนี่ย
มาบ่
เอาบ่ออกอีก
70แสดงว่าลึกเลยอันนี้ออกช่องเนี่ยเพราะว่าการันตีแล้ว
งั้นเอากัดไปแลกกันไหมไปแลกกันไหม
ไป
แลกเศษมา
เบิ้งไงเหี้ย
เออเลเซอร์
เอาเศษเกลือ
มึงไปเบิ้งในถังขยะมึง
เลเซอร์กับอดี
เลเซอร์กับเดบิล
ไม่ถังขยะลบแต่ไม่ถือมั่ง
เดบิว เอามา
เออเอากันมันมีตัวใส่เดบิลได้เลยใช่ไหม
การอันใดอ่ะ
แล้วมึงไม่มีแล้วมึง
มีอยู่มั้ง
ล่าล่าล่า
มึงอย่าง
รุ่นคนเดียวครับ
แซมแซมเล่น
เหี้ยบริเวณครับเป็นอีเนี่ยครับเป็นไม่
ไม่ ไม่ได้ลูก
What the fuck
โอ้ยเหี้ย
ได้ดีลูก ดีลูก
โอ
ถวดมากเอาถวดมากเอาจะเอาต่อไปเนี่ย
้ ต่อ
งั้นมา10 โลเอา
เอากันมาต่ออยู่แล้วเชียวกูดิโลด
เดี๋ยวเพื่อเป็นการประหยัดเราเอาการแหลกจังเนี่ย
แม่ง
อาการดีลูกออกเหรอ
เออแหลกเลย
ดีลูกออกแล้วมีมากินอ่ะ
แม่งดีลูกอืด
ไหน
แม่งติ๊กนาฬิกาบ่ออก
นี่แม่เอากันเก็บแหลกตัวยังมาเนี่ย
ขนาดรู้แล้ว
ฮะ
บ่แหลกเลย
แน่ใจ
แหลกเลยแหลกเลยมันซุ่มสีดาวซุ่มนี้มันเก็บได้เยอะ ลิซ่าก็บ่ได้
นี่บอกเลยครับได้แท้
10 โลครับ
โอม ลองดู จะเป่ากระทามหาละรวย
กระดามาหาละรวยโดนหัวใจคนสวยให้
สองท้องติด
มาหลง ปะนี่ เวเนสน่าจะ46แล้วมั้งนี่บุญส่ง
เฮ้ยเบนนิดเอาดิเอากันอัพซีหกดิ
อ้าวพี่มาร์คเอ้ยพี่มิน
พี่แหลม
จัดไป
เชี่ยมัน
ฟาดเหลือ46,000เราอีกอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าได้อันดีลูกดีนะเว้ยเอากันกับปันมาเล็ดดิ
ไม่กูอยากได้ติ๊ก เดี๋ยว
ไม่เหี้ย พี่ติ๊กนะ
เพราะว่ามันถ้าไหนมีเดี๋ยวพี่ติ๊ก เลเซอร์
เล็กหน่อยมันเป็นช่างพูด
เอา
เรื่องไหนเป็นช่าง
กูจบเลยละกัน
กลัวมาเอากลัวมาเถอะเอา
สี่เหลือ 44,000แล้ว
มากูไปกูบอกไปให้กำลังใจเฉย
ไม่เชื่อบ่
เอากระเสือว่ามันจะออกมาดอก
แทรกด้วยมันจะใส่ว่า
ฮะไหน Sacrificial
เอานอนเอาให้มันกันนั่นตี
ไอ้เหี้ย200 กว่าโลเลยนะ
กูมาแล้ว
เน่าแล้วเน่าแตกแล้ว
โบกเยอะได้โบก
โอเค
ท่านในสี่หกอยู่
นั่นแหละที่ครับ
ไม่ได้ดีลูกเนี่ยนะกูซะ
ดิลุก
มึงเอาไม่
ซึ่งได้แล้วมัน
รักกูไม่ได้ชื่อหลิงอ่ะไอ้เหี้ย
กูไม่ต้องการ เหลือ39,000แล้ว
โนเบล
โอ้โหโดนแดกไปบักหลายแล้วกัน
โอ้ยบอกอีก
กันหนี
โอ้โหกันเลี้ยงเด็ก
โอ้โนเอลกับฟาโบ
เก่ง แย่งหน่อยกูก็ได้โบเคน มาโบเคนนะโบเคน
ดูเทียนสเปียร์ เซเลมูน
เอากัน
เซรามูน
เอากันเลี้ยงเด็กดีๆด้วยค่าตัวแพงนะเว้ย
ค่าตัวโคตรแพง
ค่าตัวแพงตัวฟัก
อะไรก็ได้
ค่าตัวแม่งทีเดียวกัน
ไอ้เชี่ยแพงอีหลีแพงอีหลี
ไอ้เหี้ยเศร้า โคตรเศร้า
รุ่นเรียนปะเนี่ย
มาครับขอซุปอีก5 โลตอนนี้
โนเอลซี่หกแล้วบักตูด
ฮะ เฮ้ยบอกเอาให้กูล่ะ
เดี๋ยวสิบอกกันนะ ไม่รู้แล้วกันนะ
เอา
มาครับเดี๋ยวจะใส่คาถาซุ่มทีละโลครับ
การันตีไปโบลูบ่ได้นับ
เดี๋ยวสิซุ่มทีละโลให้เบิ่ง ว่าซุ่มทีละ10 โลดีกว่าบ่เนี่ย
10 โลเลยก็ได้
เดี๋ยวมันจะหาโลกัน เพิ่นพอ70ป่ะเนี่ย
ก็ได้ ตั้ง
เชียร์กูเสียจะได้กัน 75 75บ่เกินนี่ดอก
การันตีแล้ว
3
ไม่รู้
อะไร 4โอ้ยเอากัน
โอ้ติงเลย
ติงเลด 4แล้ว
เอาดิ
ฮะขึ้นไปน้ำทางเหรอ
เอาให้มันกัน
ผมก็ซุ่มหาโลใน10
เออ
ซุ่มดิ10โลเลย
เอา10โลเลย
ว่าน่าจะ75พอดีเอา
ไอ้เหี้ยมีการขายเล็กหน่อยเหรอ
น่า น่าจะการันตีแล้วนี่
แม่น75โลแล้วตอนนี้
บ่ออกเอ้ยออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเอาละ
เอาออกปลอบใจแบบ
สองตัว
ออกสองตัวบ่คันก็หลุดเรตตัวหนึ่งก็ได้เอา
ดับเบิลมาเลย
ดับเบิลมาเลยเอา
ดับเบิล ดับเบิลเทียมใหม่
เออ เออ เย้ได้แล้วโอ้ โอ
ไหนลองกดไปเรื่อยๆดิ
้ โอ้แทบแม่งเลย ค่าตัวยิงโคตรแพงกับโบเขียนนำ
โบเขียนตันยัง
โบเขียนน่าสิตันแล้ว อืม อืม
บ่ได้สองตัว เฮ้ยก็ได้สองตัวได้ไหมกับพี่กับแฟนบาโบเคน
บ่น่าได้ อือ อีเหี้ยโคตร
สรุปคือโดนไป75โล
อืมน่าสิหลายหลายบักคัก
100โล อีกเท่าไรก็เอาการแดนโดนการันตีรอบหนึงแล้วก็
โดนการันตี
ไอเชียการันตีไอ้75อีก
อืม
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งดูเก่ามากเลย
อืม
165โล
คือตั้งแต่เล่นเกมมาน่าสิอันนี้น่าสิ
อันนี้รันทดสุดละ
อันนั้นสิรันทดสุดแล้ว
ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
165โล
อืม
โอ้ย
นี่ไหม
เหี้ยเอากันไม่เอาซี่สองเลย
อะไรเนี่ยนี่
<laughs> คิดสภาพจากประมาณ56,000เหลือ35,000ไหมเสียไปเท่าใดประมาณ20,000กว่าเลยอะ
เงินแท้เหรอ
บ่เงินในเกม
เงินแท้เหี้ยแล้วครับ เอากันมาเติมขนาด
<laughs>
ว่าแบบเงินแท้เฮ็ดมาแบบเก็บมาทั้งชีวิตอะ20,000ทบกับเกม
นั้นดอก
เออ
อ๋อกูเคยนะ อาวีล่ะเกมนี้
โอ้จะเป็นไกลงิดแล้วคนหนึ่ง ที่แบบ
พี่แอ็กอะไรนะ
สุ่มกับเกมไปทุกอย่างเนาะ
โคตรท้อใจ ค่าตัวนางโคตรแพง
เนี่ยการกัดอัพโบคลิปซีของกันเบิ่งเนี่ย
<laughs> ไม่เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เล่นกับอันนี้ไงเล่นกับดีนุดไง
อืม